สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เรียกได้ว่าค่อนข้างดีเลยนะได้ทั้งตั๋วนะครับยี่สิบใบจากกิจกรรมแชร์รวมนะครับแล้วก็ ของรางวัลจาก จบ stage วิ่งตั๋วจากจบ stage วิ่งอีกนะครับเท่ากับตั๋วสองเด้งนะครับผมนะก็ เข้ามารับกันนะครับอยู่ถึงวันพรุ่งนี้นะครับใครอยากรี ไอ ดี ก็ช่วงนี้ได้ตั๋วเยอะก็รีกันไปนะครับวันที่สิบห้ากับสิบหก สองวันนะครับอ่ะ เอคุโบะหนึ่งตัวนะครับผม อ่า แล้วก็จะเป็นนี่นะครับตั๋วจาก stage วิ่งอีกนะครับอ่าอีกโอ้โหอีกอีกสิบกว่าใบเลยบางคนอาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมได้แค่นี้นะอันดับผมได้หมื่นกว่าๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตามล่ากันต่อนะครับวันนี้นะครับเกมนะครับ buff ตู้มาพอดีนะครับเป็นตู้เพิ่ม rate นะครับไม่ใช่คู่เทพเนาะเป็น อ่าชิเงโอะนะครับกับตัว เทรุกินะครับก็เป็นไม้ทั้งคู่เลยนะครับแต่อันนี้เป็นไม้ว่องไวปะอ่านี่ไม้ว่องไวอันนี้ไม้ไหวพริบนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปรับตั๋วกันนะครับแล้วก็จะมาเปิดหาเกียร์ด้วยนะครับ รับให้หมดเลย นะครับเดี๋ยวดูซิว่าผมจะเปิดได้กี่ใบนะครับ ร้อยหนึ่งใบโอ้โหมาเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยนะครับ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี สปอนเซอร์นะครับไม่รู้ว่าตามหาไปหรือยังนะครับแต่ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาตามหากันนะครับเดี๋ยวขอไปดูกบก่อนนะว่ามีกบทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อ่ะ มีกบทั้งหมดกี่ตัวนะครับพร้อมปั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจสามสิบหกตัวนะครับพร้อมแน่นอนเดี๋ยวดูกบ hyper บ้างสิ กบ hyper มีสี่ตัวนะครับน่าจะเป็นพอปั้นเจมมืดไปนะครับเลยไม่มีกบอ่ะโอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดหากันดีกว่านะครับว่าร้อยตั๋วจะได้อะไรหรือเปล่าแล้วก็จะมาเปิดเกียร์อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์แปดดาวน้ำกับเจ็ดดาวเนาะเดี๋ยวมาเปิดกันรอบหนึ่งนะครับไม่รู้จะออกหรือเปล่ามานะครับร้อยใบนะครับสิบครั้งยี่สิบครั้งนะครับมาว่าชิเงโอะจะมาหรือเปล่านะครับ ไอ ดี สปอนเซอร์นะก็ หาตัวเสริมนะครับยังไม่มียังเล่นอยู่ประมาณห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวอยู่เลยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นชิเงโอะกันโอ้โหมาถึงโคนี่เด็กประถมเลย <laughs> มาหน่อยลูกมาหน่อยนะเออ อ่ะมานะครับตัวที่สอง มาไหมมาไหมชิเงโอะ โอ้โหต่อไม้นะฮะ อันนี้เป็นตู้อ่าธาตุน้ำยอดนิยมนะก็ ผมมองดูแล้วก็มันตัวเก่าแล้วอะนะครับไม่ค่อยน่าหาเท่าไหร่ก็โคลาโบดีกว่านะครับ อ่าโคลาโบดีกว่าไป มานะครับ อีกสิบแปดครั้งนะครับผมต้องเชื่อมั่นว่ามันจะได้นะครับเพราะว่าถ้าสุ่มรอบนี้ไม่ได้ก็ไม่น่าเปิดละน่าจะเก็บไว้รอแสงมืดแล้วไม่ก็เก็บไว้รอโคลาโบเดือนหน้าอันนี้อาจจะไม่เก็บรอแสงมืดนะเพราะว่าไปเห็นกบ hyper มีสี่ตัวเองไม่พออยู่แล้วเดี๋ยวเก็บตั๋วเดือนหน้าไปรอแสงมืดเลยก็ได้เนาะสิงหาคมนะครับรอบตกเกียร์ด้วยโอ้โหเด็กประถมอีกแล้ว เฮ้ยไม่เอาดิชิงเงโอะนะครับก็คอมเมนต์กันได้นะว่าตั๋วยี่สิบใบเนี่ยเปิดได้อะไรกันนะครับเออลองคอมเมนต์บอกกันได้ก็อยากรู้ว่าเออ คนเปิดได้อะไรกันนะครับมาแม่มดนะฮะ โคนี่จริงๆนะครับ มา โอ้โหมายากลว่ะเดี๋ยวขอ ออกหน่อยนะฮะ ไปไปนะครับมาลุย ออกหน่อยชิงเงโอชิงเงโอนะครับมาชิงเงโอมาชิเงโอชิเงโอมานะครับ มาชิเงโอ โอ้โห นี่ผมเปิด นี่เปิดตู้บนนะเนี่ย นี่มันอยู่ตู้นี้ออกตู้นี้ได้ยังไงนะครับสำหรับบัตเต็ดก็ตัวละครนี้ถามว่าใช้งานได้ไหมเดี๋ยวแหวะนิดนึงเนาะตัวละครนี้ถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็เป็น Ranger ธาตุน้ำนะครับก็ skill ก็ดีนะอ่าแต่ด้วยความที่ Ranger มันเก่าเกินไปถ้าจะปั้นเป็นตัวแรกๆสำหรับ ไอ ดี ใหม่อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับถึงจะมีความสามารถแบบตัวหนืดก็เถอะแต่มันเป็นทางแบบ combo มากกว่าต้องเล่นหลายๆตัวต้องมีพวกอาโดบิสเจสสิก้าบามายากลหรือว่าตัวตัวหนืดหลักๆอ่าเก่งๆพวกแสงมืดเนี่ยมันต้องช่วยๆกันนะครับจะมาพึ่งตัวนี้ตัวเดียวก็ไม่ได้นะครับแต่ข้อดีก็มีนะมันเป็นว่องไวและน้อยด้วยนะครับก็ น่าสนใจนะครับ นี่ skill ก็ ก็ก็โอเคนะครับ skill ก็ ไม่ได้นานเลยขนาดนั้นสิบกว่าวิอ่ะมาเปิดกันต่อนะครับ มา คือมาเปิดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าที่มาเปิดดูตัวบัตเต็ดเพราะว่าเดี๋ยวจะเคลียร์เรื่องดวงนะ <laughs> เกี่ยวไม่รู้ เออแบบเดี๋ยวมันแบบ ไม่มาไงโอ้โหชิเงโอะนะครับ ถามจริงนะครับอันนี้ถามจากใจเลยนะ ถามจากใจเลย ชิเงโอะ มา มา โอ้โหชิเงโอะ เทรุกิ โอ้อยากได้ชิเงโอะอ่ะแต่เทรุกิออกก็เป็นตัวตู้นะเป็นตัวตู้นะครับแต่ผมยังเปิดต่อนะเพราะว่าผมต้องการชิเงโอะมากกว่านะครับ มา มาลูกมา อ่ามาออกมา มามา มา มาโอ้โห double เทรุกิ ไม่นะ มาเป็น double เลยนะครับติดติดกันเลยโอ้ ไม่เอาเอาชิเงโอะอยากได้ชิเงโอะมา แล้วมาเป็น ultra เลยนะครับผมโอ้โหโอเคเหลือเก็บตั๋วเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันบ้างนะครับผมมาโอ้โห แล้วคือเป็นไงเมื่อกี้เทรุกิสองตัวติดตามด้วยชิงเอโอสามตัวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเปิดสามรอบติดดูออกดิ โคตรงามนะฮะงามจริงนะครับผมอ่าโอเคนะครับมาเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันบ้างนะก็ ออกหน่อยนะฮะเออออกหน่อยออกหน่อยนะฮะสองร้อยนะฮะออกหน่อย ออกหน่อยออกหน่อยสองร้อยมาหน่อยนะเออ มาแปดดาว แปดดาวแปด ดาว มาหน่อย โหลโอเค เงียบนะฮะไอจีสิบป่ะไม่ได้ดิมันมันสี่เอาไปสี่สิบป่ะเผื่อมีลุ้นนะครับเออสี่สิบ แปดดาว โอเคสองค่าห้าดาวแน่นอนนะครับอ่ะโอเคนะครับผมก็เกียร์ก็ยังถือว่ายากอยู่นะครับแต่ Ranger ก็เฮ้ยทำไมมันเปิดง่ายจังวะนะครับก็ได้มานะครับสำหรับ ชิงเอโอนะครับผมก็ได้มาผมน่าจะเอามาแทนตัวนี้นะ เพราะว่าบาวล็อกผมไม่ได้ปั้นด้วยนะครับ อ่าอาจจะถอดบาวล็อกออกนะครับก็เป็นทาง damage ไม้ไป อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยทำไมมันได้เยอะจังนะครับหรืออาจจะไว้อีกทีมหนึ่งนะครับ อ่ะส่วนเรื่องเกียร์นะครับเกียร์ก็มีคนถามนะครับว่า ใส่ประมาณไหนนะครับสำหรับเกียร์ชิงเอโอนะครับก็ ใส่ปล่อยไม้กระทาปล่อยตัวไวนะครับก็คือเกียร์ฟรีมือทำคลิปบอกไปแล้วเนาะแต่ก็ ถ้าใครมีพวกโดนแน่นอนก็หยิบไปใส่ให้ได้นะ Ranger จะได้เก่งมากขึ้นนะครับแต่ก็อ่ะประมาณนั้นแล้วกันนะครับเอาโอเคนะครับผมคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะเดี๋ยวผมค่อยไปทำวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าอัพตอนนี้มันเปลืองนะครับเวลมันขึ้นยากด้วยนะครับไปเจอกันนะครับก็คลิปนี้ถือว่าจบ ด้วยดีนะครับเทรุกิสองตัวแล้วก็ตามด้วยชิงเอโอมาเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ